ที่สามร้อยหกเปลวเพลิงสีแดงทอง ดังนั้นหากต้องการเป็นเทพในโลกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อฟื้นฟูการฝึกฝนระดับราชาเทพ ต้องคิดหนทางที่สร้างโอกาสให้ตัวเองจริงๆ โดยทั่วไปแล้วจางห้าวซวนยังสบายดี ภายใต้โชคของเนตรจิ้งจอกสวรรค์และการช่วยเหลือทันท่วงทีของถังซาน ภัยพิบัติของเขาได้จบสิ้นลง แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติสายฟ้าสามครั้ง แต่ในขณะนี้เขาเป็นเทพแล้วแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่ด้วยร่างกายที่ได้รับการขัดเกลาอย่างสมบูรณ์ เขาจะฟื้นตัวในไม่ช้า ในเวลานี้ถังซานไม่กล้าที่จะใช้พลังชีวิตในมหาสมุทรมาเสริมให้เขาการระดมจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นอันตรายเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยพิบัติเพิ่งเริ่มกระจายตัวควรปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ดังนั้นเขาทำได้แค่ลากร่างของจางห้าวซวนและไม่กล้าที่จะบินเหนือน้ำ เขาลากจางห้าวซวนลงใต้มหาสมุทรไปในทิศทางที่เขาเข้ามาอย่างรวดเร็ว สัตว์ในมหาสมุทรเฝ้าดูจากระยะไกลและไม่เข้าใกล้ถังซาน แม้ว่าเขาจะลดระดับจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ลงแล้ว แต่ยังคงมีออร่าที่คุ้นเคยของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่างกายของเขา อันที่จริงพื้นที่บริเวณนี้ยังคงอยู่ใกล้กับเขตน้ำตื้นของทวีปนางฟ้า และไม่มีสัตว์ในมหาสมุทรที่มีพลังมากเกินไป การว่ายน้ำช้ากว่าการบินมากแม้ว่าถังซานจะเคลื่อนไหวในมหาสมุทรได้เร็วมากแล้ว แต่ก็ยังใช้เวลานานก่อนที่เขาจะลากจางห้าวซวนขึ้นฝั่งได้ในที่สุด ถังซานนอนหมดแรงอยู่บนชายหาดฟังเสียงคลื่นที่ก้องอยู่ในหูแม้นิ้วจะยกแทบไม่ขึ้นก็ตาม ท้ายที่สุดเขายังเป็นเพียงระดับแปดแม้ว่าเขาจะมีการสนับสนุนจากพลังเสวียนเทียนเขาก็ยังเหนื่อย จางห้าวซวนยังอยู่ในอาการวิกฤตแต่ร่างกายของเขาจะดูดซับออร่าของสวรรค์และโลกเพื่อเติมเต็มตัวเอง เขาใช้พลังมากเกินไปและต้องการเวลามากพอที่จะเติมเต็ม สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้คือกลับไปที่หุบเขาสีทองเพื่อเติมเต็ม แต่ตอนนี้ร่างกายของถังซานหมดแรง ดังนั้นเขาต้องหยุดพักก่อน ในเวลานี้ในใจของเขาว่างเปล่ามาก เขานึกถึงกระบวนการทั้งหมดในการทะลวงระดับเทพของจางห้าวซวน ในกระบวนการนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังของเจ้าครองพิภพนี้ที่ใช้การข้ามผ่านภัยพิบัติเป็นเพียงการทดสอบเท่านั้น ในความรู้สึกของถังซานกระบวนการข้ามผ่านภัยพิบัตินี้จริงๆแล้วง่ายกว่าทวีปโต้หลัวที่ครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่มาก เมื่อเขารับบททดสอบการเป็นเทพเขาประสบกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมายจริงๆซึ่งสายฟ้านี้เทียบไม่ได้เลย ในท้ายที่สุดมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเป็นเทพและสืบทอดตำแหน่งเทพ แน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งอันสูงส่งของเขาด้วย แต่การกลายเป็นเทพในโลกนี้เป็นเพียงการทะลวงฐานการฝึกฝนในระดับนี้เท่านั้น ในความรู้ความเข้าใจของถังซานเป็นอะไรที่ง่ายมาก ใช่มันง่ายมากจริงๆ กล่าวคือในโลกนี้อัตราความสำเร็จในการข้ามผ่านภัยพิบัติยังค่อนข้างสูง เมื่อฝึกจนถึงระดับเก้าจางห้าวซวนยังคงเป็นมนุษย์ ยังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความสามารถทางกายภาพของมนุษย์กับอสูร แต่ตราบใดที่เขาสะสมเพียงพอเขาก็ยังสามารถข้ามผ่านภัยพิบัติได้แม้ไม่มีถังซานอยู่ที่นี่ในวันนี้ ด้วยอัตราความสำเร็จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าเจ้าครองพิภพนี้สนับสนุนสิ่งมีชีวิตในโลกของมันเองเพื่อให้ไปได้ไกลขึ้น เพื่อป้องกันตัวเองหรือ ไม่มันน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นมันน่าจะเกี่ยวกับวิวัฒนาการของโลกนี้ หากโลกนี้ต้องการเลื่อนเป็นอาณาจักรเทพจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความก้าวหน้าในการปะทุพลัง พูดง่ายๆคือจำเป็นต้องให้กำเนิดราชาเทพ เช่นเดียวกับก่อนการกลับชาติมาเกิดของเขาถังซวนอยู่หลานชายของเขาทำกับดาวมังกรและดาวเพกาซัส เขากลายเป็นราชาเทพและในที่สุดก็กลายเป็นเทพมังกร นำดาวเคราะห์ที่ทรงพลังนั้นมาทำการเปลี่ยนแปลงให้สมบูรณ์ ในแง่ของระดับพลังงานดาวมังกรและดาวเพกาซัสอาจไม่ดีเท่าดาวสีน้ำเงินนี้ในวันนั้นทั้งดาวมังกรและดาวเพกาซัสยังสามารถบรรลุระดับอาณาจักรเทพ นี่ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ดาวสีน้ำเงินจะกลายเป็นอาณาจักรเทพที่ยิ่งใหญ่กว่า และเมื่อสำเร็จแล้วมันจะไม่เป็นอาณาจักรเทพธรรมดา แต่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จมาหลายปีแล้ว เหตุผลอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าเจ้าครองพิภพนี้มีความกังวลซ่อนอยู่ มิฉะนั้นด้วยทรัพยากรมหาศาลเช่นนี้ ไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ทำ ความคิดทุกรูปแบบยังคงอยู่ในหัวของถังซาน เขารู้ว่าเขาต้องคิดให้ออกทั้งหมดก่อน จึงจะก้าวข้ามภัยพิบัติและกลายเป็นเทพได้ การเป็นเทพเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเขา ไม่เพียงแต่เพื่อชีวิตที่ยืนยาวขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฟื้นพลังที่เขาเคยมีอีกด้วย ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาสามารถพาภรรยาของเขากลับไปยังโลกก่อนและรวมตัวกับครอบครัวและเพื่อนๆของเขา หลังจากพักผ่อนเป็นเวลาสองชั่วโมง ถังซานก็ฟื้นกำลังเต็มที่หลังจากที่เขาไม่รู้สึกกดดันจากเจ้าครองพิภพอีกต่อไป เขาก็ใช้การเปลี่ยนวายุพักปีกทองอีกครั้ง และพาจางห้าวซวนบินกลับไปที่หุบเขาสีทอง เมื่อจางห้าวซวนตื่นจากการนอนหลับสนิท สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือความอบอุ่นและความกระปรี้กระเปร่า ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังมากมาย ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างกาย แม้ว่าจะไม่ใช้ความพยายามมากนัก แต่ก็รู้สึกสบายมาก นี่ข้าถูกภัยพิบัติโจมตีจนตายหรือ จางห้าวซวนพึมพำกับตัวเองด้วยความงุนงง อาจารย์ท่านยังสบายดี เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น จางห้าวซวนลุกขึ้นนั่งจากนั้นเขาก็เห็นถังซานและวู่ปิงจิงอยู่ข้างๆเขา เขากระพริบตาและก้มหน้าลงสำรวจตัวเอง เขาเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดแล้ว ถังซานน่าจะสวมให้เขาที่สำคัญกว่านั้น ดูเหมือนเขาจะแตกต่างออกไป ข้าข้าทำสำเร็จแล้วหรือ จางห้าวซวนมองตรงไปที่ถังซาน ถังซานยิ้มและพยักหน้า ในเวลานี้ในที่สุดจางห้าวซวนก็มีสติขึ้นอย่างสมบูรณ์ ความตื่นเต้นในดวงตาของเขาไม่สามารถปกปิดได้ เขาทำสำเร็จใช่เขาทะลวงระดับเทพสำเร็จ เขาลุกขึ้นนั่งสมาธิทันทีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ออร่าสีทองจางๆแผ่ออกมาจากเขาทำให้ความอบอุ่นโดยรอบดีขึ้นผิวของเขายังเพิ่มชั้นของออร่าสีทองศักดิ์สิทธิ์ทำให้วู่ปิงจิงรู้สึกอิจฉาตาร้อนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ระดับเทพบนโลกนี้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง อายุยืนและอนาคต หลังจากมนุษย์กลายเป็นเทพแล้วตราบใดที่พวกเขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับเผ่าที่มีอิทธิพล พวกมันก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณใดๆก็จำเป็นต้องมีขุมพลังระดับเทพเช่นกัน นี่คือความมั่นคงของเผ่า จางห้าวซวนบรรลุระดับเทพแล้วนี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวู่ปิงจิงซึ่งมีฐานการฝึกฝนระดับแปดแล้ว เขาเข้าใกล้ระดับเทพมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้านายกเทศมนตรีทำได้เขาก็ทำได้เช่นกัน ด้านหลังจางห้าวส่วนออร่าสีทองค่อยๆควบแน่นกลายเป็นร่างมายาของอสูรสิงโตที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีทองสดใส ซึ่งดูเหมือนร่างมายาของอสูรสิงโตทอง แต่ไม่เหมือนกับไอ้พุดเดิ้ลขนทองคู่แข่งของถังซานเปลวเพลิงสีทองของเขาเป็นสีแดงทอง ดังนั้นสิ่งที่จางห้าวซวนกำลังปะทุจึงไม่ใช่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของเผ่าอสูรสิงโตทอง แต่เป็นเพลิงอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีคุณสมบัติของสายเลือดสีทองบางอย่างเช่นกัน ลักษณะของเปลวเพลิงสีทองคือสามารถกลืนพลังของศัตรูและเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีได้ เปลวเพลิงสีแดงทองบนร่างของจางห้าวซวนนั้นเผาไม่อย่างบริสุทธิ์ นั่นเป็นเปลวเพลิงชนิดหนึ่งที่แม้แต่พลังจิตวิญญาณก็ดูเหมือนจะเผาไม่ได้ หลังจากเข้าสู่ระดับเทพแล้วพลังสายเลือดของเขาต้องก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพ ไม่ต้องสงสัยว่ามันได้เข้าสู่เกณฑ์ของสายเลือดอันดับสองแล้ว แต่ก็ยังมีช่องว่างเมื่อเทียบกับสายเลือดของเผ่าอสูรสิงโตทองบริสุทธิ์ แต่แน่นอนว่าหลังจากเข้าสู่ระดับเทพแล้ว ต้องแข็งแกร่งกว่าเผ่าอสูรสิงโตอื่นๆ สิ่งนี้มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการสะสมของจางห้าวซวน และความจริงที่ว่าเขาต้องทนกับภัยพิบัติสายฟ้าที่รุนแรงมาก ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ควรต้องทน นายกเทศมนตรีท่านบรรลุระดับเทพแล้ว มันน่าทึ่งจริงๆ หากข้าสามารถบรรลุระดับเทพได้มันคงวิเศษไปเลย ติงไปมองที่จางห้าวซวนด้วยความอิจฉาและกล่าวกับตัวเอง กู่ลี่ขบริมฝีปากของเขาและกล่าวว่าอย่าว่าแต่เจ้าเลยแม้ว่าจะเป็นข้าเองสำหรับระดับเทพข้าก็เกรงว่าจะทำไม่ได้ บทที่ สามร้อยเจ็ด กลับเข้าไปในสนามกีฬา ในครั้งนี้ติงไปไม่ปฏิเสธซึ่งเป็นอะไรที่หาได้ยากเขาถอนหายใจและกล่าวว่า ใช่ แน่นอนเขารู้การฝึกฝนของเขาเองดีเขามีทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดเนตรจิ้งจอกสวรรค์มีบทบาทมากและเป็นสายเลือดอันทรงพลัง แต่ด้วยเหตุนี้เองเพราะเขาไม่ใช่อสูรความเข้มข้นของสายเลือดของเขาจึงมีจำกัดมาก และเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับการทะลวงระดับการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงระดับเทพแค่ระดับเจ็ดเขายังไม่รู้ว่าจะทะลวงได้หรือไม่ และนั่นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวอย่ารีบร้อนเกินไป ถังซานตบไหล่ติงไปและปลอบโยน อืม การฝึกฝนที่นี่ทำให้รู้สึกดีการหล่อเลี้ยงด้วยพลังชีวิตอันหนาแน่น ทำให้ข้ารู้สึกว่าพลังสายเลือดของข้าแข็งแกร่งขึ้น ติงไปพยักหน้าให้ถังซาน ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นหลังจากที่วู่ปิงจิง กู่ลี่และเฉินจื่อเฉิงมาที่หุบเขาสีทอง พวกเขาทั้งหมดก็มีความรู้สึกที่ดีในการฝึกฝนที่นี่ พลังชีวิตที่หนาแน่นมีผลการหล่อเลี้ยงที่ยอดเยี่ยมต่อพลังสายเลือดของพวกเขา พวกเขายังเข้าใจด้วยว่าเหตุผลที่จางห้าวซวนสามารถทะลวงระดับเทพได้นั้น อาจแยกไม่ออกจากพลังชีวิตที่นี่ ออร่าของสวรรค์และโลกที่ดูดซับจากเทือกเขาจื่อเฉิงก่อตัวอย่างต่อเนื่อง จากการดึงดูดของวงเวทเพื่อเติมเต็มตัวเอง การก่อตัวที่ทรงพลังนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมีต้นไม้สีทองเป็นศูนย์กลางของรูปแบบ และต้นไม้สีทองจะได้รับความชุ่มชื้นมากที่สุด หลังจากที่ได้รับความชุ่มชื้นต้นไม้สีทองจะเติบโตต่อไปและกลายเป็นหัวใจในการก่อตัว การเติบโตของมันจะย้อนกลับกระบวนการทั้งรูปแบบ เพื่อให้รูปแบบสามารถดูดซับออร่าของสวรรค์และโลกจากที่ไกลออกไปกลับมาจนก่อตัวเป็นวัฏจักร ดังนั้นอัตราการเติบโตของต้นไม้สีทองจึงเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตราบใดที่มีเวลาเพียงพอก็ไม่ยากที่จะเติบโตเป็นต้นไม้สูงตระหง่าน และพลังชีวิตที่ปล่อยออกมามีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกายของสิ่งมีชีวิตใดๆ ถังซานกล่าวว่า ก่อนที่เราจะจบการต่อสู้แบบทีมสิบรอบทุกคนจะฝึกฝนอยู่ที่นี่ พี่ไปเป้าหมายของพี่คือการทะลวงไปสู่ระดับหก พี่กู่ลี่ต้องไปถึงระดับเจ็ด เอาละวางใจเถอะ กู่ลี่โบกมืออย่างมั่นใจ เขามาถึงจุดสูงสุดของระดับหกแล้ว และสาเหตุที่ยากที่จะทะลวงก็เหมือนกับปัญหาของติงไป ซึ่งเป็นปัญหาความเข้มข้นของสายเลือด และที่นี่ซึ่งหล่อเลี้ยงด้วยพลังชีวิต เขารู้สึกว่าเขากำลังจะแตะธรณีประตูนั้นแล้ว สำหรับเขาระดับเจ็ดก็ยากที่จะทะลวง แต่เมื่อเขาทะลวงสำเร็จมันก็เป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพสำหรับความแข็งแกร่งของเขาด้วย มันจะทำให้การควบคุมเวลาดีขึ้นอย่างมาก การทำสมาธิของจางห้าวซวนกินเวลาสองวันเต็ม และเขาจำเป็นต้องทำให้ฐานการฝึกฝนของเขามีเสถียรภาพมากขึ้น และรักษาอาการบาดเจ็บของเขา แม้ว่าจะได้รับการหล่อเลี้ยงจากพลังชีวิตของต้นไม้สีทอง บาดแผลที่เขาถูกสายฟ้าฟาดระหว่างก้าวข้ามภัยพิบัติจะใช้เวลาระยะหนึ่งในการฟื้นตัว ถังซานเองก็ได้เสร็จสิ้นการทะลวงระดับแปดแล้ว และพวกพ้องก็เสร็จสิ้นการพักเช่นกัน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงจะกลับไปที่สนามกีฬาและต่อสู้ต่อไป ยังมีการต่อสู้แบบทีมอีกเจ็ดรอบก่อนที่พวกเขาจะได้เป็นชนชั้นสูง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือหลังจากการต่อสู้รอบสุดท้าย นี่คือทีมมนุษย์ที่ชนะสามรอบติดต่อกัน และตอนนี้ทีมเทพยิงหัวหรือทีมชเร็กของพวกเขาได้โด่งดังแล้ว นอกจากความแข็งแกร่งแล้วพวกเขายังเป็นมนุษย์นี่เป็นเหตุผลสำคัญทำให้โด่งดังอีกด้วย แม้ว่าเมืองจื่อเฉิงจะถูกปกครองโดยเผ่าอสูร แต่เผ่าข้ารับใช้หลักคือมนุษย์ เมื่อพวกเขาได้ยินว่ามีมนุษย์ที่สามารถคว้าชัยชนะได้สามรอบในการต่อสู้แบบทีม นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ พวกเขาก็กลายเป็นแฟนตัวยงของทีมเทพยิงหัวชเร็กทันที มากจนสนามกีฬาได้รับการจองตั๋วจำนวนมากทุกวัน เพื่อดูการต่อสู้ของทีมชเร็ก แม้ว่าข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์จะไม่ร่ำรวย แต่ก็มีมากกว่าเผ่าอสูร แม้ว่าในเผ่าอสูรที่มีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนโยน สติปัญญาของมนุษย์อาจยังคงถูกนำมาใช้ประโยชน์ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเผ่าอสูรทั่วไป เหล่าข้ารับใช้มักถูกกดขี่ข่มเหงอย่างมากในชีวิต มนุษย์ส่วนใหญ่จึงมักจะเก็บซ่อนความรู้สึก และพวกเขาต้องการหาที่ระบายมากขึ้น อย่างไรก็ตามในโลกของเผ่าอสูรมีอะไรบ้างที่สามารถระบายออกมาให้เห็นได้กันละ ดีไม่ดีอาจต้องเผชิญกับความตายและต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังทุกวัน ดังนั้นเมื่อพวกเขารู้ว่ามีทีมมนุษย์ที่สามารถเอาชนะทีมอสูรในสนามกีฬาได้ และสังหารพวกมันอย่างเปิดเผยแถมยังยิงหัวพวกมันได้ทุกรอบที่ต่อสู้ สำหรับข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์มันอันตรายและนองเลือดมากเกินไป นี่คือการสังหารอสูรที่ข่มเหงพวกเขาอย่างโจ่งแจ้ง แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นถึงแม้ค่าตั๋วจะแพงแต่พวกเขาก็ยังเต็มใจที่จะไปที่สนามกีฬา เพื่อเป็นพยานด้วยตาของพวกเขาเองว่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอาชนะเผ่าอสูรที่ทรงพลังได้อย่างไร สิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและโหยหาอย่างมาก ปรารถนาให้มนุษย์เหนือกว่าเผ่าอสูร จุดนี้แม้แต่ถังซานก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ดังนั้นเมื่อทีมชเร็กมาที่สนามกีฬาอีกครั้งก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีทันที ยังคงเป็นอสูรวานรชโลมเลือดแต่ทัศนคติของมันเปลี่ยนไปมาก ยินดีต้อนรับกลับมาพวกเจ้าพร้อมที่จะรับการท้าทายรอบต่อไปหรือยัง ครั้งนี้ใช้คำว่าท้าทายแทนต่างจากครั้งก่อนๆที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา จะจัดได้เมื่อไหร่ วู่ปิงจิงถาม อสูรวานรชโลมเลือดกล่าวทันทีว่า สามารถจัดได้ทันทีถ้าเร็วที่สุดคือในคืนนี้ข้าต้องบอกกับพวกเจ้าด้วยว่าการจองตั๋วสำหรับการต่อสู้ของพวกเจ้าร้อนแรงมาก ยิ่งกว่านั้นมนุษย์หลายคนก็ต้องการดูการต่อสู้ของพวกเจ้าเช่นกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชียร์พวกเจ้า เมื่อได้ยินสิ่งที่มันกล่าววู่ปิงจิงก็ชะงักครู่หนึ่งก่อน จากนั้นจึงหันไปมองถังซานและเพื่อนๆของเขา ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นสายตาของเขาหรือสายตาของคนอื่นก็ตาม สายตาของทุกคนกำลังลุกโชน อสูรวานรชโลมเลือดมองดูอย่างเย็นชา เมื่อเห็นอารมณ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป นี่ก็เป็นจุดประสงค์ของมันที่พูดเมื่อกี้นี้เพื่อกระตุ้นให้ทีมนี้เข้าร่วมการต่อสู้มากขึ้น ใครชนะใครแพ้ไม่สำคัญสำหรับสนามกีฬา สิ่งที่สำคัญคือการได้รับผลประโยชน์ สามารถเปิดรอบสุดฮอตรอบพิเศษและรอบอื่นๆได้ และตัวอย่างข้างต้นได้รับการอนุมัติแล้ว และการต่อสู้รอบต่อไปเริ่มต้นขึ้น จำเป็นต้องเปิดรับเดิมพันว่ามนุษย์หรืออสูรฝ่ายไหนจะชนะ พวกมนุษย์เป็นเผ่าชั้นต่ำที่กระตุ้นได้มากที่สุด เพราะมนุษย์ไม่เคยมีโอกาสเช่นนั้นมาก่อน แม้ว่าข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์จะยากจน แต่มนุษย์ก็มีจำนวนมาก และก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เผ่าอสูรจะเดิมพันทีมของมนุษย์ชั้นต่ำพวกนี้ และพวกมันต้องวางเดิมพันสูงกว่ามนุษย์อย่างแน่นอน ดังนั้นตราบใดที่ทีมชเรกยังคงชนะสนามกีฬาจะทำกำไรได้มากมาย และถ้าพวกเขาแพ้ก็ไม่มีการสูญเสียใดๆกับสนามกีฬา ท้ายที่สุดพวกมันก็แค่ดึงพวกชั้นต่ำเข้ามาเท่านั้น ยิ่งคนเดิมพันมากพวกมันก็ยิ่งได้รับกำไรมากขึ้น งั้นช่วยเราจัดการทีเราจะยังอยู่ที่นี่ก่อนการต่อสู้ได้ไหม วู่ปิงจิงถาม เขาไม่ต้องการใช้จ่ายอีกต่อไปเพื่ออยู่ในโรงแรมแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะค่อนข้างรวยแล้วก็ตาม ได้สิ หลังจากจัดที่สำหรับทีมชเรกแล้ว อสูรวานรชโลมเลือดก็ไปเตรียมจัดการต่อสู้ทันที อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเวลาในการต่อสู้ไม่ใช่คืนนั้น แต่เป็นคืนถัดไป เหตุผลที่อสูรวานรชโลมเลือดยกมาอ้างก็คือ สนามกีฬาต้องใช้เวลาในการจัดเตรียม และการที่ทีมชเรกอาศัยอยู่ในสนามกีฬา ทำให้พวกเขาไม่รู้ว่าข่าวการต่อสู้ของพวกเขารอบนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองจื่อเฉิงแทบจะในทันที และข่าวนี้ก็ทำให้ข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ของเมืองจื่อเฉิงตื่นเต้น